สวัสดียามเย็นครับผม 5:30ครับ วันนี้ต้องชวนไม้มาด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเก็บเองคนเดียวไม่ได้บรรยากาศที่ดีงามครับพาไม้มาเก็บนะครับคนม่านนะครับ ไปดูกันผลงานผมจะเป็นยังไงนะครับ ลงไว้ตรงกลางเนี่ยกะว่าลงแถวนี้เยอะๆไม่ได้ครับมันตันเหลือเกินครับแน่นไปด้วยหญ้าครับรกขันด้วย เอาลงไว้ตรงนี้2อันแล้วก็ตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็อีกฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันทั้งหมด7หลังนั่นแหละนะครับมีแค่นั้นแหละว่าจะทำเพิ่มอีก3หลังก็ไม่ได้ทำตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นเมื่อวันที่มาลงก็ตอนเย็นกันก็ครบพอดี2วันเป๊ะนะครับ แหมไป ซ้ายมือเลย นั่นแหละซ้ายมือลองมาดูดีๆลงเองกับฝีมือ เห็น ไม่อะไรเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละหามาดู มีผลงานหรือเปล่า
โอ้ยยัดเข้าไปอย่างนี้
อ้าวตื้นๆไง เป็นไงน้ำหนัก หันมาทางนี้ดิถ้ามีมันก็ต้องเห็นห่างมัน
มีป่ะ
มีไหม
มีดังอีก
เหรอ
เออ
เหรออ้าวอันแรกโดนนี่หาที่โล่งๆก่อน
เทเลย
ต้องหาที่เทโล่งๆครับเพราะว่าหอย2วันกลิ่นมันก็จะแรงนะครับ
มีดังยักเลยเมื่อกี้
เอาแล้วเอาแล้วทางเยียกเลยเหรอ ถอดเชือกครับถอดเชือกเลยเมื่อก่อนใช้ไม้นะ ไม้ไม่ work เท่าไหร่ผมใช้เชือกผูกเอาดีกว่า
นี่ไงนี่ไง
อ้าว
นี่ไง
อ้าวไม้ของจริงครับฝีมือผม
ออกหูแน่เลยเนี่ย
ออกหูบาออกหูบาตัวเท่าไหนไปดูกัน
น่าจะตัวใหญ่ปะ
เท
นี่เหม็นยิบหาย
แล้วจะจับได้ไหม เทมากี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวเนี่ย
จริงปะ ตัวใหญ่เหรอ ใหญ่ไหมอู้
ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่
ตัวเดียวตัวเดียว
ใหญ่กว่าปากเบ็ดไหม ใหญ่กว่านะใหญ่กว่าปากเบ็ดนะครับว้าแต่แอมแรกมาแล้ว
เอา ได้ตัวเดียว
โมมันทำไมมาตัวเดียววะ2วันนะครับ
เหม็นยิบหายหอย
<laughs> นึกว่าจะได้เยอะ
ก็ยังดีมันเข้าอ่ะ
แต้มเดียว นี่มีแถบขวาอีกตัวหนึ่ง ไม่มีที่ใส่หรือไม่ใส่ด้วยกันเดี๋ยวแบกไปหาที่ใส่ที่อื่นอีกอันหนึ่งดีกว่า แบกย้ายที่ดีกว่า
จะแบกทำไมอ่ะ
นะ
โอ้ใส่สวย
ใส่สวยนะ นี่เตรียมหอยเชอรี่มาครับเดี๋ยวไปหาที่ใส่ที่อื่นต่อนะครับ เพราะมันจะใส่ซ้ำกันไม่ได้นะครับ
เอาไปป่ะ
ใหญ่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 กว่าปักเบ็ดเนาะ ใหญ่กว่าเนาะโอเคไปดูอันต่อไป นู่นทางขวาทางขวา
ดูก่อนนะ
ดูกันดูกันดูกัน
เอาไปไหน
เดี๋ยวไปหาที่ใส่อย่างเงี้ย
นะ
ทางขวาทางขวา
อ้าวงั้นเนี่ย
ก็อันเนี้ยเอาไปขายนะไม่มีเมนูนะอันนี้ผมมีออเดอร์ <laughs> ดักปลาไหลขาย กลางกันนี้แหละมันหาที่ลงไม่ได้ขวามือมองกลับมา
โอ้ยใส่อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยอย่างนั้นแหละฝีมือ คนมีฝีมือได้ยังไงก็ติด เป็นไง
หนักว่ะ
หนักไหม เป็นไง มีไหม
มี
มีเห็นไหม <laughs> อุ้ย ลงปลาไหลบอกแล้ว
มีว่ะ
<laughs> มีครับ
น่าจะสองตัว
นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง เฮ้ย มีแต้มครับท่านผู้ชม
รุ่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ รุ่นตัวใหญ่อย่างเดียว
นะตัวเอาหูอะใน <laughs>
เข้าบ้างไม่ได้ครับผม
มีคนบอกผมว่าตัวถ้าท่านออกหูเนี่ยเรามาไล่คลิปแล้วไม่เจอออกหูสักที เทเทเทเฮ้ยอ้าวตาย
อุ้ย
เฮ้ยออกหูเปล่า
สอง
สองแต้มครับหูใหญ่นะ
สองแต้ม ตัวนี้ตาย
ใหญ่นะหูไหมมีหูยัง
ไม่มียัง
<laughs> ไม่หูมันได้เป็นนะไหมตัวเป็นไปแล้ว เดสมอรี่เลย
มาถึงมา มันไม่ออกหรอเฮ้ย
เฮ้ยมันไวว่ะ <laughs> จับยังไงเอากระบอกใส่ดีตอนแรกก็ไม่เอากระบอกลองกระบอกลอง
เร็วเร็ว ได้
จับได้ไหมจับ
เป็นไรวะ
ไหมจับได้เว้ยเฮ้ยแจ๋วว่ะมือแจ๋ว โอ้ตัวนี้ตายครับ2 วันเองโอ้น้อยใจอะไรเนี่ย เป็นไง
ได้เพิ่งตาย
ได้ดิมันเพิ่งตายเมื่อเช้านี้แหละ
มันเหม็นหอยเหม็นปลา
เหม็นหอยเหม็นหอยอย่างสี่อย่างสดอยู่จิบว่าโอ้โห โอ้ใหญ่ดีใหญ่ดีครับเฮ้ยไหมเอาไม่อยู่เนี่ยห้องไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่วะ
เออ
ไปดิ
โอ้โอเค
เหมาะไปเลย
อันนี้ก็2 อันนะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับผม
เหมาะเลย เหมาะไป
อ้าวลวง <laughs> หมายต่อไปครับผม
มีดไปไหนเมื่อกี้
ทำการแหวกครับ คนอะไรจะพยายามปานนี้แหวกครับ ห่างหญ้าลงไปเลยจากโลกๆเงี้ย อยากรู้ข้างล่างมันมีน้ำหรือเปล่าก็เลย ทางไปจนถึงน้ำนั่นแหละ
เฮ้ยเห็ดขึ้นมา
เห็ดอะไร
เห็ดโคน
จริงปะ จริงมั่วแล้ว ไม้บอกเห็ดโคนขึ้นครับอ้าวจริงเปล่า
นี่
เห็ดอะไร
ไม่รู้นี่
เราดูก่อนพิสูจน์ก่อน
นี่
เห็ดอะไรไม้มั่วแล้ว มันเห็ดโคนนี่แหละมันนี่เห็ดเมา
ไม่รู้
เห็ดโคนนึกว่าเห็ดโคนแล้วแค่เห็ดก่อนเลย
เอาด้วยด้วย
<laughs> นึกว่าเห็ดโคนแค่เห็ดก่อนเลยอ้าวน้ำมันลงว่ะ น้ำมันลงนู่นผมไว้วางไว้โล่งๆนู่นตรงนู้น น้ำลงไปครับเหลือครึ่งกระบอกเอง
นั่นแหละมันก็ไม่ตาย
มันจะมีหรือเปล่าเฮ้ยเทไม่ได้ดิต้องมาเทข้างบนดิ น้ำหนักเป็นไง น้ำหนัก
ไม่มีวะ
เป็นไง
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยโอ้ย้ายที่ จุดต่อไปครับผม โอ้ยกล่อง มาดูเลย ฝีมือผมนะผมเป็นคนใส่ ทำเลมันเป็นไม่ทำอะไรไม่ได้อะนอกจากใส่ลันนะ ใช่ไหม เป็นไง โถมันจะเบาวิววะ โถไม่มีตัว ใช่ไหม ไม่มีตัว ชัวร์เลย ตรงนี้ไม่มีปลาไหล
เบา
น่าจะไม่มีตัว
นี่
ใช่ไหม ทำเลไม่ดีครับ ย้ายต้องย้ายล้างก่อนไหมบอกว่าถ้ามันเหม็นปลาไม่เข้าครับต้องล้างก่อน โอเคย้ายไปเรื่อยๆครับเรา ไปครับข้างหน้าอีกอันหนึ่งทำเลใกล้ๆกันนี้ นี่แหละข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
แขวนแล้วเนี่ย
<laughs> ใกล้ๆกันนี้แหละ เมื่อกี้ยังใส่คู่กันนะสองกันแรกยังใส่คู่กันยังได้ตัวไหม นี่ก็ใส่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกลแล้ว
มันเข้าหลังนี้หมดแล้วมั้ง
เข้าหลังนี้นะมั้งตรงไหนวะ นี่ปะไม่ใช่อันนี้ นะมั้ง ใช่ไหม โอ้เห็นด้วยอ่ะ เห็นชัดด้วยนะ
หนักไหมหนักไหมเอ้ยนี่มามีว่ะ
นั่นทำเลมันได้ไหมมันมีกอเนี่ย กอพง เป็นไง
โอ้เบาอยู่
โอ้ไม่มีตัว
นี่
บ่อนี้ไม่มีปลา ไอ้อุตส่าห์ได้เปิดมาดี <laughs> เปิดมาดีแนวนะครับผม ไปต่อ
ล้างก่อน ปลาอยู่แล้ว
ลงไปดูครับตรงนี้ นี่แหละลงไปตรงนี้อยู่ซ้ายมือ ตรงหน้านี่แหละซ้ายมือเลย และตรงหน้านั่นแหละ เป็นไงทำเลหน้ามีไหม โอ้อะไรวะ ทำเลหน้ามีอ่ะ
ไม่มี
หรือว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำนิดเดียววะ
แต่ว่าใส่ไม่ตรงที่โอ้
ไม่ตรงนี้มันเป็นต้นไม้ไง ไม่ใช่เนินดินนะเนี่ยมันเป็นต้นไม้นะ
ตรงไหนอีกอะ
นู่น ไปดูหลังสุดท้ายครับอันนี้แห้ว <laughs> อะไรวะเปิดตัวดี
ไม่ล้างเลย
<laughs> หลังสุดท้ายครับ จะได้รู้หรือเปล่า โอ้ทำอะไรเรา พอพูดว่าจะเอาไปค่ายนี่แห้วเลยนะ <laughs> เหมือนผมจะยัดไว้แถวๆนี้แหละ นี่ไง เฮ้ยน้ำปิ่มๆ ไม่เกี่ยวกันนี่วะ
โอ้ตื้นเกิน
<laughs> ฮะ
ตื้นเกิน
จริงปะ เฮ้ยตอนใส่มันมีน้ำ เป็นไง มีไหม
มีตัวนึง
มีเหรอ โอ้ได้ลุ้นตัวสุดท้าย
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ อะไรวะ ไม้บอกตัวเล็กครับ นี่ทิ้งไว้นี่เหรอ
ออกมาล้าง
เอามาล้างอ๋อ โอเคแต้มสุดท้ายครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
ล้างบ้างแล้วก็ไปหาที่ลงกันใหม่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้4แต้มนะครับ7หลังนะครับ โอ้ตัวดีอยู่ ตัวเท่าที่ใส่เบ็ดเลยครับนี่เป็นอยู่ นะได้เท่าตัวเท่าใส่เบ็ดสงสัยต้องตีหัวแล้วมั้งน่าจะหลุด น่าจะหลุด4แต้มครับผมวันนี้สรุปการใส่บั้ง7หลังนะครับ ฟุก2หลังแรกนะครับ <laughs> หมายก็ทำการสังหารเลยนะครับเพราะว่ามีคนซื้อแล้วก็คนแถว ที่ห้องพักไหมนั่นแหละนะครับ โอเคได้ 4 แต้มไม่ถึงวะ
มันจะได้ถึงโลไหม จริงก็เอาไว้รวมกับเป็ดพรุ่งนี้ก็
ถึงโลไหม ถึงไหม
ไม่รู้
4ตัวถึงโลไหมน่าจะถึงนะ
ช่างดูดิ
ดักข่ายกันช่วงนี้โหยพวกเรา ดักปลาข่ายครับ
ไม่ถึงหรอก
โอ้ไม่ถึงครับ
ก็รอไป
ชั่งด้วยมือไม่น่าจะถึงโล ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไปล้างหน่อย
8-9 ขีดประมาณนี้มั้งประมาณนี้นะมั้ง ไม่รู้นะไม่มีที่ชั่งนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอได้อยู่ โลหนึ่งก็200 บาทนะ <laughs> มาดักกันได้แค่นี้เองเหรอวะ <laughs> นึกว่าจะได้เยอะอ่ะเดี๋ยวติดตามแก้ตัวรอบหน้าครับเดี๋ยวหาที่ใส่แถวๆนี้แหละนะครับมั่วๆไป